ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ครับอาจารย์ครับคือวันนี้มีการมาฟังคำพิพากษาความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็ลุ้น
มีข้อกังวลใจอะไรบ้างไหมครับตอนนี้
ก็หวังว่าได้รับความยุติธรรม
ครับคือล่าสุดในช่วง2เดือนที่ผ่านมาอาจารย์ก็แบบเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนแบบจับตามองเนื่องจากว่าแบบถูกฟ้องใน157ถึง2ครั้งด้วยกัน
ค่ะอันนี้คดีกลุ่ม
ครับ
ค่ะก็มีเพื่อนตอนนี้มีเพื่อน
ครับ หลายคนหวั่นจะซ้ำรอยกับการแบบดูบอลโลกปีหน้า
รอยก็ดูบอลโลกปีหน้า
ครับ
อ๋ออันนั้นอันหมายถึงอะไร
สมมุติถ้าแบบมีแนวทางคำพิพากษาครั้งนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ครับในครั้งหน้าอาจจะแบบจอดำอีกครั้งอะไรแบบเนี้ยครับอาจารย์
อ๋อ เดี๋ยวต้องไปดูเขาคนละเรื่องกัน <chuckles> ค่ะ
ครับ ครับตอนนี้ทางกสทชเองมีแบบเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างไหมครับ
เรื่องนี้คือเรื่อง
เรื่องระเบียบวาระต่าง
ระเบียบวาระต่างๆเดี๋ยวนี้ก็พูดเรื่องบอลโลกหรือพูดเรื่องอะไร
ๆอันนี้ครับที่มาฟังวันเนี้ยครับอาจารย์
อ๋อ อันนี้เป็นคดีกลุ่มอะ
อืม
ที่พูดเองไม่ได้เนาะ
ครับ
มันเป็นการลงมติของ บอร์ดทุกคน
ครับ
ค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงคงต้องเป็น statement ของ4คนนะคะคงพูดแทนท่านทุกคนไม่ได้
ครับ ครับตอนนี้คือยืนยันว่าแบบทำถูกต้องตามกระบวนการทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ค่ะก็ถ้า ที่เกี่ยวข้องกับคดีหรือการฟ้องอะไรก็ยังยืนยันว่าทำด้วยความสุจริต แล้วก็ทำตามหน้าที่ทุกอย่างทำไปเพื่อประโยชน์สาธารณะ
ครับ
อันนี้ชัดเจน
ครับมีอะไรอยากสื่อสารถึงประชาชนที่จับตามองเรื่องนี้บ้างไหมครับ
ก็เนี่ยค่ะเหมือนเดิมทุกอย่างทำด้วยความสุจริตเพื่อประโยชน์สาธารณะไม่มีเจตนากลั่นแกล้งใคร ค่ะ